สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ปลาซาบะ1ตัวค่ะ เอาปลาซาบะแช่น้ำซาวข้าวนะคะ 10 นาทีเพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ สำหรับน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีต้นหอมใหญ่ซอยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับ 1 ช้อนค่ะ แล้วก็ขิงสับประมาณครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็โคชูจังค่ะ พริกป่นเกาหลีนะคะ แล้วก็หมัดซุลนะคะ เหล้าสำหรับปรุงอาหารค่ะ คันจังนะคะ ซอสเค็ม จินคันจัง แล้วก็โอลิโกดังหรือมูลหยดหรือน้ำเชื่อมนั่นเองค่ะ ใส่โคจูจัง 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกป่น 1 ช้อนเล็กค่ะ ซอสเค็มหรือขันจัง 1 ช้อนนะคะ หมัดซุล หรือเหล้าปรุงอาหาร 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเชื่อม 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนเล็กนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียม ขิง และต้นหอมซอยที่เตรียมไว้ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ส่วนปลาซาบะที่แช่ 10 นาทีแล้วนะคะ ก็เอาออกมาซับน้ำด้วยกระดาษทิชชู่ค่ะ พอเช็ดน้ำออกแล้วก็เอาปลาซาบะมาชุบแป้งสาลีบางๆค่ะ เตรียมกระทะนะคะ แล้วเอากระดาษซับน้ำมัน วางลงบนกระทะค่ะ แล้วใส่น้ำมันลงไปนิดนึงประมาณ2ช้อน แล้วใส่ปลาลงทอดเลยค่ะ โดยใช้ไฟอ่อนนะคะ หลังจากนั้นปิดกระดาษซับมันเพื่อไม่ให้น้ำมันกระเด็นค่ะ พอทอดจนปลาสุกแล้วก็เอาน้ำจิ้มราดข้างบนได้เลยค่ะ พอหลังจากราดน้ำจิ้มแล้วให้กลับด้านปลาแล้วทอดอีกไปประมาณ3นาทีนะคะ พอสุกดีแล้วก็ตักปลาใส่จานได้เลยค่ะ การใช้กระดาษซับน้ำมันในการทอดนะคะ จะช่วยให้น้ำมันไม่กระเด็นและก็กระทะไม่เปื้อนด้วยค่ะ ปลาที่ทอดเสร็จแล้วก็เอาน้ำจิ้มราดด้านบนอีกรอบหนึ่งบางๆค่ะ เสร็จแล้วโรยด้วยต้นหอมซอยค่ะ และโรยงาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ